น อิหยังก็ อ่านบ่ทันขอเบิ่งคอม พาหลานไปกอดย่า โอ้กอดก็สิไปอยู่แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ทันให้แล้วเลี้ยงตำรวจตำลาให้เพิ่นแล้วก่อนไปก็สิไปยากน้ำเพิ่น โทรหากันอยู่นี่แหละ ย่าว่าสิมาอยู่มื้อนี้แต่ว่าบ่ได้มาเพราะว่าก็สิแม่นมื้อหลังพุ่นละ แล้วก็โทรหายุ่งสิแหละแต่ว่า นั่นน่ะ ยังว่าขอให้เราได้คืนเนาะ แม่สีนวล ได้ตน เงินกับ ทองกับสิสะสมไว้แต่เหิงกับสิตั้งแต่ ย้ายสวยตั้งแต่สมัยหาไม่ไม่หุ่นตัว ท้องเพิ่นน่ะ ร้านนอนร้านนอนแล้วจ้า สวัสดียายแตนบ้านขอนแก่นนี่ ดูไลฟ์ทุกวันรักเต้าแฝด ขอบคุณค่ะ มาลี ยายใจดีเลี้ยงหลานดีมากขอบคุณค่ะ ดูทุกวัน <laughs> กินข้าวไปแม่แตนกินแล้วลาบเป็ดเมื่อคืนนี่พ่อเล่เข้าไปลาบเป็ดอยู่น้ำพอลุงอยู่ในบ้าน เปียๆซะละ วานพาไปเล่นสไลเดอร์กับมันที่ตลาดแม่มึงนี่ นี่ตนแม่แตนหักแม่เอ้ยจ้า แล้วตนอยู่ ให้บุญแล้วโทรมา แจ้ว่าเสียแต่หึงพนเอาก็สิบ่เบิ่งเก็กเทียติเนาะ แต่ว่าตอนตอนวางศิลาฤกษ์อัน อันเมื่อนั้นเราใส่อยู่เด้ แต่ว่าตอน บัดนี้ใส่เราเมื่อของเทพมันบ่วันที่หก วันที่หกมีบีกลับมามีบีไปแต่งงานลูกกัน มีบีหยุดแต่วันที่ยี่สิบสี่วันที่หกมีบีมา วันที่หาวางศิลาฤกษ์อยู่บ้านโน้นสะแบง วันโอวันที่หานะวันที่หกมุข่อยก็ไป ลงกรุงเทพเลยนะ เพิ่นก็เอาไปน้ำอยู่นี่แหละเพิ่นว่า เพิ่นเอาท้องไปน้ำอยู่ กรุงเทพ แสดงว่าของเราเนี่ยไม่ได้เสียแต่มือนั่น มันต้องเสียหลังจากหัน ตากะลักหลานจ้า หักแล้วเฮาหักอย่างเราก็หักน้ำมาแล้ว ยายขอฝากขอเฟซตาหน่อยจ้าไปติดตามเอาแฝดมุมที่มีของอ๋อที่ไม่มีของยาย อันเฟซตาเล่มีบ่อยู่บ่บ่มีของตาเล่บ่ทันได้เฮ็ดแล้วบ่ได้เฮ็ดหยัง แล้วเบิ่งแต่ ติ๊กต็อก แล้วเบิ่งแต่จังซี่บ่ข่อยซื้อเดี๋ยวนี้ ข่อยให้เราสั่งอยู่เราบ่ทันได้สั่งอยู่แล้วนี่ ข้อยสิบอกแล้วเฮ็ดอยู่ ไม่มีคนนอนอยู่ เมื่อใดสิได้ไปบิ๊กซีกับนวล <laughs> เมื่อใดบู้แล้วไก่สินี่ไผนี่ เมื่อใดแพมเพิดกับนมเหมือดพุ่นละ เมื่อนั้นก็ไป เต่งม้าหลายนั่นอยู่ เวลากันห้าหลานออกมาสิพุ่นนี้บีแล้วก็ปัดเฮียนเมียนเฮียนนี่ส่วนพุ่น คือมอบหน้าที่ให้เราเด้อเด้ บางทีเราก็เฮ็ดบ่ทันในนั่นก็บอกมื้อเช้านี่ก็บอกหลายอย่างอยู่ วันนี้คันยามฮอดเวลาเออเจ้าอยากพักเจ้าก็พัก เวลาเฮ็ดเจ้าก็เฮ็ด
ชีวิตเพิ่นบ่เคยมาอยู่จั่งซี้เนาะ
อืม
ชีวิตเพิ่นเจอหนักหนักมาหลายเดะ
อืม
ไร่อ้อยไร่ก่อสร้างไร่หยังไป
ไม่ใช่ไม่ใช่บีแล้วดิเป็นคนก่อสร้าง ไปก่อสร้างแต่กับผัวอยู่กรุงเทพ ลูกเราก็บ่ได้เอาเรามีลูกสองคนคนนี้ไม่ใช่บี
ทางบ่ได้เลี้ยง
เออหังบ่ได้เลี้ยงมันพี่สาวเลี้ยง กับแม่เลี้ยง ออกได้หามือผู้แรกแล้วว่ะ ออกได้หามือทิมไปเลย ผู้ที่สองได้สิบมือ เจ้าว่าป้าด เก่งแท้ นั่นแหละเราเลยบ่รู้จักว่าเด็กน้อยมันสิเป็นแบบใด แต่แต่เราหยอกเด็กน้อยแล้วกัน เอาเจ้าคือวางสั้น เราหยอกว่าเป็น คำใหญ่ซ้ำนี่มิถ้าเว่าเขารู้เรื่องเลยการที่สิหยอกเด็กน้อยพูดเป็นคำเขารู้เรื่องแล้วจะสิว่าเห็นนี่มันมันก็ทำให้เด็กเป็นเด็กลง มันจะเหมือนเอาใจเขามันจะทำให้เด็กเนี่ย ชอบยายบีมากกว่ายายแตนคือยายแตนน่ะจะดุ จะให้สิให้ให้แล้วก็เว้าให้ฮู้จักว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดจังสินะ อ่ามาดิเล่านั่น เล่านั่นสิแบบ ยังยังเอาใจเขาแม่ยังโอเขาแม่ อันนี้ก็ลูกซ้อเนาะลูกบอสเนาะคนกระย่านเนาะคนกระบอกกล้าเฮ็ด <laughs> สวัสดีจ้ายาย กิติยา